สวัสดีครับ ผมคือ merrust ประธานบริษัทหมื่นลักมือลั่นการหมู่บ้านจำกัดมาหาฉันเอง รับทำตั้งแต่หมู่บ้านบนฟ้า หมู่บ้านใต้น้ำ หรือจะอัปเกรดหมู่บ้านจากของเดิมก็รับทำเช่นกันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้ค้นพบ biome Swamp แล้วก็ biome Jungle นั้น อยู่ใกล้กันเป็นพิเศษครับ ผมเลยเกิดไอเดียที่จะสร้างอะไรสักอย่างที่มันจะสามารถทำให้คนอยู่อาศัยได้เยอะครับ ในสเกลที่ผมสามารถทำได้ ซึ่งมันก็คือหมู่บ้านแหละครับ แต่ในรอบนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า มันจะเป็นหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่รวมกันทั้ง2 biome ซึ่งการดีไซน์นั้นผมบอกได้เลยว่ามันจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วแน่นอน ถ้าที่ผมคิดนะ และส่วนหนึ่งที่ผมคิดจะทำหมู่บ้านใน2 biome นี้ก็เพราะว่ามันจะมีวิลเลเจอร์ที่สวมชุดประจำ biome สำหรับ2 biome นี้อยู่ แต่มันยังไม่ถูกใช้งานครับ ซึ่งการที่เราจะเจอชาวบ้านประจำ biome ทั้ง2นี้ มันมีไม่กี่วิธีหรอกครับ นั่นก็คือเราต้องทำเองครับผม นั่นแหละครับ เราต้องพาชาวบ้านมาอาศัยอยู่ที่นี่ทั้ง biome Swamp แล้วก็ biome Jungle นั่นเอง นั่นก็คือการสร้างหมู่บ้านนั่นเองครับ ก็คือเหตุผลที่ผมอยากทำหมู่บ้านที่ biome ตรงนี้เพราะว่าวิวมันสวยดีครับ นานๆทีจะเจอ biome Swamp แล้วก็ jungle อยู่ติดกัน แบบหายากนะแบบเนี้ย มันสวยครับ หันมาตรงนี้ก็เป็นภูเขาอีกครับ โอ้โห สวยแล้วสวยอีก สถานที่ท่องเที่ยวดีๆเอง และมันห่างจากบ้านผมเพียงแค่ โอเค ถ้าหมุด waypoint ตรงนี้ก็คือบ้านผมเนาะ แล้วมันห่างจากบ้านผมเพียงแค่ 10 กิโลเองครับ ก็ถือว่าไกลชิบหายเลย จะว่าไปประตูมิติที่ใกล้สุดก็คือตรงนี้เนาะ โอเค ตรงบ้านต้นไม้ตรงนี้ นี่ไง โอเค set waypoint ไป เป็นหมุดสี cyan ดูสิ 8 กิโล โอเค เดี๋ยวผมขอบินไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนดีกว่า อ๋อ คิดถึงบ้านต้นไม้นี้จังเลย เราจะได้สร้างมันอีกรอบ แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่หลังเดียวครับ ต้องสร้างทั้งหมู่บ้านเลย อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือระบบ Netherlink ครับ เพราะฉะนั้นต้องมี Obsidian แล้วก็ต้องมีกล่องใส่ของนะ เป็นกล่องสีแดงแล้วกันสำหรับ Netherlink ปึ๊บ เอามาสัก1 stack แล้วกัน แล้วก็สถานที่ที่ใช้ทำ Netherlink ก็ต้องเอาไป Stone Brick แล้วกัน Stone Brick Stone Brick โอเค เอาไว้ทำเป็นป้อม Netherlink สำหรับการเชื่อมหมู่บ้านไปยังสถานที่ต่างๆ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็หน้าต่างกระจก เอาเป็นกระจกแบบแผ่นเล็กแล้วกัน สัก4 stack ที่จริงมันใช้ไม่เยอะหรอก แต่ผมหยิบไปเฉยโอเค นี่กล่อง Netherlink ต่อไปก็เป็นกล่องหมู่บ้าน เอาเริ่มจากกล่องของหมู่บ้าน biome Swamp ก่อนแล้วกัน ก็ต้องมีเจ้าไม้โอ๊กเป็นจำนวนมาก เพราะว่า biome Swamp ต้นไม้ส่วนใหญ่มันเป็นไม้โอ๊ก จากนั้นก็เป็นไม้สีดำๆหน่อยก็คือไม้ spruce โอเค เพราะว่าบ้านแม่มดมันเป็นไม้ spruce ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาสีไม้ spruce ไปด้วย เอาเป็นไม้หลอกใหญ่ๆเนี่ยแหละ มันค่อยเอาไปแปรรูปทีหลังได้ แล้วก็อย่าลืมด้วยที่จะเป็นอย่างยิ่ง ปึ๊บ หน้าต่าง โอเค เอาไป3 stack จะว่าไปแล้วมันก็ยังเหมือนขาดอะไรบางอย่างฮะ บล็อกอิฐ ว่าแต่บล็อกอิฐเนี่ยมันก็ต้องเผาดินเหนียวก่อนใช่ไหมล่ะ มันจะยุ่งยากไปหรือเปล่านะ ผมมีดินเหนียวไหมอ่ะ เอ้ยนี่ไงดินเหนียว เจอแล้ว โอ้โห มีนิดเดียวเอง ไปแลกกับชาวบ้านเอาก็ได้ นี่ โอเค แลกมาเยอะๆผม ต้องการเยอะๆครับ อันที่จริงที่มันมีแค่3ตัวเพราะว่าผม <laughs> ไม่ได้ทำมาเยอะกว่านี้ ก็คือมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ไง แต่ตอนนี้จำเป็นละ ต้องมีบล็อกอิฐเยอะๆ เราไม่หาเองตามธรรมชาติครับผม มีตังใช้ตังครับ ใส่กล่องเหลืองไปซะ ตึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแค่ของ biome jungle สินะ ต้องมีไม้ jungle เป็นจำนวนมาก ฟึบ เฮ้ย ก็มีอยู่นี่ โอเค เอาส่วนของ jungle ไปแล้วกัน ตึ๊บ ส่วนของ jungle ก็ต้องเป็นไม้ jungle แล้วก็ส่วนที่เหลือก็อาจจะมีไม้โอ๊กมาแจมๆบ้าง เพราะว่า biome jungle มันมีต้นไม้โอ๊กอยู่ แล้วก็ประเภทไผ่เหรอ แล้วก็ไอ้พวกบล็อกกระจกเนี่ยก็เอาหมดแล้วเหรอ เอาเป็นบล็อกใหญ่ไปแล้วกัน แล้วก็พวกไม้ไผ่เหรอ เอ้ยเดี๋ยว ไม้ไผ่แล้วก็มีฟาร์มไผ่อยู่นี่ โอเค ตรงนี้แหละคือฟาร์มไผ่ของผม ในเมื่อระบบเผาไม่ได้ใช้งานก็เป็นฟาร์มไผ่ดีๆนี่เอง ต้องการบล็อกไผ่เป็นจำนวนมากครับ ดูสิ <laughs> เนี่ยต้องการ เฟิร์บเอามา แล้วก็เอามาอัดเป็นบล็อก bamboo โอเค ถ้าแตกกันต่อก็เป็น bamboo plank โอเค 1 2 3 4 5 6 6 stack กับอีก 12 อัน โอเค โอเค ได้ของทั้ง2 biome แล้ว ทีนี้ก็ต่อไปก็เป็นบล็อกอาชีพของชาวบ้าน บล็อกอาชีพก็เอาใส่กล่องสี cyan แล้วกัน เริ่มจากคนขายเนื้อ ช่างเกราะ ช่างหนัง farmer อันนี้คนเลี้ยงแกะ บาทหลวง ช่างหิน ช่างอาวุธ ชาวประมง คนเขียนแผนที่ ช่างธนู บรรณารักษ์ แล้วก็คนขายอุปกรณ์ฟึบ เรียบร้อยฮะ ครบทุกอาชีพ โอเค ตึ๊บตึ๊บ ครบครับผม เยี่ยม แล้วก็บล็อกที่เพิ่มสีสันให้กับสถานที่ก็เอาเป็นกล่องสีดำแล้วกัน ก็ต้องเป็นบล็อกขนแกะเนาะ เนี่ยแหละ โอเค เยี่ยม เตรียมของเสร็จแล้ว ไปสถานที่นั้นกันครับ ว่าแต่มันอยู่ไกลกี่กิโลวะเนี่ย นี่ไง อยู่ตรงนี้ โอเค set waypoint ไป โอ้โห ต้องผ่านในภูเขาตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย สวยดีว่ะ บินลอดช่องไป ปึ๊บ โอ้โห อ๋อ ใกล้ถึงแล้ว โอ้โห ตรงนั้น เนี่ยแหละ จุดศูนย์กลางหมู่บ้าน กล่องก็ขอไปนี่ก่อนกัน ปึ๊บ โอเค มาต่อเป็น stone brick ตรงนี้ นี่ก็ต้องเป็นเสาต่อขึ้นมา ปึ๊บ สำหรับวางประตู Nether โดยเฉพาะ แล้วก็ทำเป็นร่องเอาไว้2ช่องแบบนี้ จะได้เอาไว้วางประตู Nether ตึ๊บ เงี้ยแหละ ทีนี้ก็ต่อแพลตฟอร์มยื่นออกมาให้มันมีพื้นที่มากขึ้น จะทำแบบไม่ให้มันเหลี่ยมมากเกินไป แต่ก็ ไม่เหลี่ยมอ่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็ต่อเสาขึ้นมา แล้วก็วางโครงหลังคา จากนั้นก็เอาบล็อกกระจกปูเป็นหลังคาแบบนี้ ห้องมันจะได้สว่างๆ ส่วนพื้นที่ด้านล่างก็ตกแต่งเสาหน่อยแล้วกัน มันจะได้ดูแบบแข็งแรงมากขึ้น ส่วนช่องว่างๆที่เหลือก็วางเป็นกระจกแผ่นไปครับ เรียบร้อย นี่คือ Nether Hub ที่อลังการที่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้วล่ะ ผมหมายถึงที่เป็นของหมู่บ้านนะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นกิมมิคทางเข้าหน่อยแล้วกัน ของ Swamp ก็เป็นไม้โอ๊ก ส่วน jungle ก็เป็นไม้ jungle โอเค เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ ไม่มีอะไรหรอก ทีนี้ก็ทำประตู ทีนี้ก็เอา obsidian มา แล้วก็หินเหล็กไฟ ดีนะมีอยู่ เนี่ยแหละประตูเก็บเตียงก่อนจากนั้นก็วัดพิกัดนะผมโอเค แล้วก็จดฮะแกน x ก็คือ 5753 ส่วนแกน z 7907ใช้แค่นี้แหละครับพิกัด Nether ทีก็เอาไปหาร8นะผม 5753 หาร 8 เท่ากับก็จะได้เท่ากับพิกัดที่ 719 โอเค x 719 แล้วก็แกน z 7907 หาร 8 เท่ากับ 988 โอเค 988 เยี่ยม โอเค เรียบร้อยผม พิกัดใน Nether ต้องไปก็คือพิกัด x 719 z 988 โอเค ถามว่าจะเข้าไปตรงนี้เลยทำไมก็เข้าได้แหละ แต่มันจะลำบากหน่อย เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เรามา แล้วก็ค่อยไปสร้างประตูในนั้นอีกที จะว่าไปก็มืดอีกแล้ว นอนก่อน รู้สึกว่ามันมืดบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ ก็ต้อง set waypoint ปับ โคตรไกลเลย บอกตามตรงนะโคตรเหนื่อย มองไม่เห็นเฮ่อะไรเลย เอ้ยฮึบ ทำไมไม่เข้าไปวะ โอเค ก็ต้องไปสร้างอยู่บนหลังคา Nether เนาะ เพราะว่ามันทำระบบ Netherlink ง่ายสุดละ สะดวกด้วย โอเค แล้วก็เดินทางครับ ปัก torch ไปด้วย เต็มจอเลยตัวเลข 715 71 719 โอเค 988 เช็ค โอเค พิกัดตรงนี้แหละ มา ไกลอยู่นะ ใช่ไหม โอ้ ก็ไกลอยู่นะ แต่รู้สึกว่าตรงนี้ไกลกว่า ไม่เนี่ยมันก็พอๆกันเลยดีกว่า เป็นขนาดมาตรฐานก่อนแล้วกัน ดูซิใช้งานได้ไหมจึ๊บ ต้องไปให้ถูกที่นะ ขอร้องถูกที่ ถูกที่ ถูกที่ ถูกที่ในเรื่องครับ เยี่ยม <laughs> เรียบร้อยครับผม มาได้เวลานอนนะผม โอเค โคตรง่วงเลย เรียบร้อยครับ Netherlink เสร็จสิ้น ต่อไปก็ได้เวลาสร้างบ้านครับผม มา โอเค biome Swamp ที่แรก ไหนมาดูหน้างานซิ โอเค โอ้ creeper creeper ปึ๊บ โอเค เกือบไปแล้ว เริ่มจากหมู่บ้าน biome Swamp ครับ แต่ก่อนอื่นเลย อ้าว creeper อีกแล้ว <laughs> หมู่บ้านนี้มีแต่ creeper โอ้โห 2 ตัว โอเค ยังไม่หมดอีก 2 ตัวปึ๊บ โอเค หมดยัง หมดยัง โอ้โห แต่จะว่าไปวิวตรงนั้นโคตรสวย บ้าบอ ตรงนั้นยิ่งสวย นี่มันทำเลทองชัดๆ แต่มันจะเป็นทำเลทองได้ต่อเมื่อผมสร้างอะไรให้ทำก่อน ก็เริ่มจากเคลียร์พื้นที่แล้วก็สร้างทางเดินฮะ เนี่ยแหละ swamp มันต้องติดกับแม่น้ำตรงนี้ก็วางรั้วกันตกไว้ด้วย เผื่อชาวบ้านมันเพ่นพ่านออกมา ส่วนตอตรงนี้ก็วางเป็น slab ครับ ช่วยในการตกแต่งเฉยๆโอเค เนี่ยแหละสะพานของ biome Swamp บ้านส่วนใหญ่ที่เป็นไฮไลท์ก็จะถูกสร้างบริเวณแถวนี้เนี่ยแหละ เอ๊ะจะว่าไปเดี๋ยวผมขอเช็คไม้ spruce ก่อนนะว่ามันเหลือเยอะแค่ไหน เหลือแค่1 stack กับอีก24อัน โอ้ มันน้อยเกินครับ ต้องหามาเพิ่ม มาจ้า โรงงานไม้ ดูสิ อันนี้ก็ขอเติมไม้ก่อนละกัน ให้มันมีเยอะๆ โอเค AFK สักพักหนึ่งอะดูสิ ได้ไม้เยอะแค่ไหน ตรงนี้แหละ ดูสิโหได้เยอะกว่าที่คิดฮะ มาหยิบใส่คลังแบบไม่ต้องสนโลกเลย ฟืบ เต็มคาราเบลครับผม ดี ต้องการแบบนี้แหละ แล้วก็ต้องปิดวงจรด้วยสินะ <laughs> แหม นี่แค่ AFK 5 ทีนะเนี่ย ว่าแต่มารอบนี้คือขอซื้อระฆังหน่อยละกัน มันจะได้แบบว่าทำจุดศูนย์กลางชาวบ้านได้แบบง่ายๆ ต้องจ่ายค่าตั้งหมู่บ้านใหม่36มรกต โอเค 2 อันก็พอ แพงครับระฆัง ระฆังโคตรแพง โอเค มาได้เวลาสร้างหมู่บ้านนะผม ไบโอม Swamp ก่อนที่เราจะสร้างหมู่บ้าน เราต้องสร้างจุดศูนย์กลางหมู่บ้านก่อนครับ สัญลักษณ์ของไบโอม Swamp ก็คือต้นโอ๊กที่มีเถาวัลย์ โอเค เราจะปลูกต้นโอ๊กที่มีเถาวัลย์กันครับ โรยปุ๋ย เยี่ยม แต่ทำไมมันไม่มีเถาวัลย์วะ เดี๋ยวลองปลูกอีกต้นหนึ่งดิ ปกติมันควรจะมีเถาวัลย์ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ไม่มีว่ะ ต้นใหม่ไม่มีเถาวัลย์ โอเค ดูเหมือนว่าจะต้องตัดเถาวัลย์เองว่ะครับ เอาไปปลูกใส่ต้นโอ๊ก อ่ะ ไม่ได้ อันนี้มีซิลทัชก็ไม่ได้ ต้องเป็นกรรไกรเท่านั้น ปึ๊บ 2 อัน เยี่ยม แล้วก็กรรไกร ปึ๊บ <laughs> มา แค่ต้องการตัดเถาวัลย์ มันใช้ขวานตัดไม่ได้ โย what's up โอเค เอาไว้แปะทั่วต้นไม้ เยี่ยม ส่วนนี้ก็ แปะไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องเยอะก็ได้ตรงนี้ เดี๋ยวมันรก ต่อไปก็รั้วเนาะ ต่อไปก็ขอทำรั้วหน่อยกัน รั้วก็ ปึ๊บ โอเค เอาเป็นรั้วไม้ ปึ๊บ สำหรับแขวนระฆังครับผม ปั๊บ นี่ก็แขวนไว้ตรงนี้ เยี่ยม จุดศูนย์กลางของบ้านก็คือบริเวณตรงนี้ ส่วนที่เหลือคือเป็นหมู่บ้านนะผม โอเค มา เริ่มสร้างบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวจะเริ่มจากอาชีพแรกก่อนแล้วกัน ซึ่งนั่นก็คือ farmer นั่นเองครับ จะเป็นบ้านพื้นฐานสำหรับการออกแบบบ้านทั้งหมดใน biome Swamp ซึ่งบ้านใน biome Swamp ตามอุดมคติของผมมันจะมีกฎอยู่2ข้อด้วยกันครับ นั่นก็คือตัวบ้านต้องพยายามยกสูงเข้าไว้ครับ ไม่ควรจะเจาะพื้นเพื่อปูพื้นเด็ดขาด เนื่องจาก biome นี้มันมีความชื้นอยู่ที่ 99% ถ้าทำบ้านติดพื้นผมคิดว่ามันจะดูอึดอัดไปหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นบ้านไม้ และข้อ 2 หลังคามันต้องหนาครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะใช้บล็อกเต็มในการทำหลังคาไปเลย อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ แต่เอาจริงนะ ใครจะอยากสร้างบ้านใน biome Swamp ผมไง ส่วนกิมมิคในการตกแต่งเล็กๆน้อยๆผมก็จะใช้เป็นรั้วครับผม พอดีผมลองหยิบมาตกแต่งดูปรากฏว่ามันทำให้บ้านดูแข็งแรงขึ้นครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นบ้านไม้ โอเค นี่แหละบ้าน farmer ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายครับ โอเค ได้ตัวบ้านเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นโซนทำฟาร์มของเจ้าอาชีพ farmer แล้วก็จะตั้งอยู่บริเวณตรงนี้ นี่ก็ต้องวางดินไว้ตรงสูงหน่อย ตรงนี้ โอเค เป็นแบบ2ช่อง ส่วนขอบตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยไม้ spruce ปึ๊บ เนี่ยแหละ ตรงนี้ก็เติมกิมมิคให้มันหน่อยแล้วกัน โอเค ใส่บล็อก slab ตรงนี้ โอเค เก็บขอบให้ครบ เอาให้ครบทั้ง4มุม แล้วก็จุดที่จะวางบล็อกอาชีพก็เสริมให้มันหน่อยแล้วกัน เอาเป็นบริเวณตรงนี้หรือ นี่ก็ทำเป็นไม้ spruce ธรรมดาแล้วกัน เอาไว้ mark จุดว่าตรงนี้คือจุดวางบล็อกอาชีพ จากนั้นก็วางน้ำ ปึ๊บ แล้วก็พรวนดินให้เรียบร้อย โอเค พื้นที่การเกษตรเสร็จไปแล้ว1ต่อ1หลัง ก็มันก็ควรมีเท่านี้นะ โอเค โซนอาชีพ farmer เสร็จสิ้นนะผม ไปอาชีพต่อไปกันเลย โอเค หลังต่อมานะครับผมมันก็จะเป็นบ้านของอาชีพ butcher หรือคือคนขายเนื้อนั่นเอง ในส่วนการออกแบบนั้นผมจะออกแบบให้บ้านหลังนี้มีพื้นที่ข้างบ้านที่ใหญ่กว่าบ้าน farmer เล็กน้อยครับ แต่ยังยกสูงจากพื้นเหมือนเดิม ส่วนไม้ที่ใช้จะเน้นไปทางไม้โอ๊กซะส่วนใหญ่ครับ ให้บ้านมันมีลักษณะที่สว่างมากขึ้น ส่วนบริเวณหลังคาจะใช้เป็นไม้ spruce แทนครับ และบริเวณตรงสนามข้างบ้านผมก็จะตกแต่งด้วยรั้วครับผม เอาไว้ทำเป็นสถานที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ ก็จะมีสัตว์ทั้งหมด2ชนิดครับผมก็คือวัวกับหมูแค่นั้นแหละ โอเค โดยพื้นฐานแล้วตัวบ้านแล้วก็โซนทำฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาไปบ้านหลังต่อไปกัน มาที่หลังถัดมากันนะครับผมซึ่งรอบนี้เป็นของอาชีพ cleric ครับ ไม่ใช่บ้านแต่เป็นโบสถ์ครับรอบนี้ ซึ่งวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการสร้างก็จะเป็นบล็อกอิฐแล้วก็ไม้ spruce ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะทำให้ไอ้เจ้าอาคารนี้มันเป็นทรงยกสูงเหมือนสถานที่อื่นๆครับ แต่ทำไปทำมามันไม่ work ครับผม ผมรู้สึกว่ามันบ่แม่นอย่างแรงครับ ผมเลยจำเป็นต้องตัดตัวเลือกยกสูงออกไป เหลือเป็นบล็อกติดพื้นแต่ไม่ได้ขุดลงไปแทน ซึ่งการออกแบบโบสถ์นะครับผมมันก็จะเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถนอนได้ครับ เน้นใช้งานเป็นสถานที่ในการทำงานอย่างเดียว ทำให้ภายในค่อนข้างแคบครับ ส่วนภายนอกอาคารนั้นผมก็จะทำเป็นหอสูงๆเอาไว้ให้มันดูเหมือนกับโบสถ์มากขึ้น ซึ่งทำเพื่อความสวยงามล้วนๆครับ ส่วนหลังคาก็ยังเป็นหลังคาแบบหนาเหมือนเดิมครับ ตามด้วยการเก็บ detail อีกเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกใบไม้กับรั้วในการตกแต่งอาคาร ดูสิสร้างตั้งนาน โอเค เรียบร้อยครับ โบสถ์ยังไม่เสร็จ เจ้าไว้ก็ต้องติดโคมไฟในนี้เลย เดี๋ยวมันจะมืด ปึ๊บ ส่วนหลังคานี่ก็ไม่ต้องแก้นะ ต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ย <laughs> ขำ แล้วประตูก็ยังไม่ได้วางเลยนะ ประตูหนาๆหน่อย เราไม่เคาะครับ เราทุบปั๊บ อ่ะ เสร็จของจริงแล้วผม นี่นะครับ โบสถ์เวอร์ชั่นอิฐ บอกตามตรงนะ biome swamp เหมาะกับการสร้างบ้านอิฐมาก สุดยอด โอเค ไปหลังต่อไปกันดีกว่า หลังต่อไปก็คือบ้านอาชีพ shepherd ครับ คนเลี้ยงแกะก็ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันเรียบๆก่อน เพราะว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับการสร้างบ้าน โอเค ปรับหน้าดินประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการสร้างครับผม ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ต่างจากบ้านคนขายเนื้อมากนะ ไม้ส่วนใหญ่ที่ใช้สร้างก็เป็นไม้ spruce แล้วก็ไม้โอ๊คที่เป็น plank ตัวบ้านมีลักษณะยาวออกไปทางด้านข้าง แถมยกสูงนิดหน่อย เสริมโครงรั้วให้บ้านดูแข็งแรงขึ้น แต่เดี๋ยวมันจะเหมือนบ้านคนขายเนื้อเกินไป ผมเลยเอา banner มาแปะครับ ให้ตัวบ้านมันมีสีสันมากขึ้น บ่งบอกว่านี่คือร้านขายขนแกะนะ แล้วก็ปิดท้ายโดยการล้อมรั้วสำหรับทำพื้นที่เลี้ยงแกะครับผม คือมันก็เป็นบ้านที่มีฟาร์มสัตว์อะนะ มันก็แบบประมาณนี้แหละ โอเค เรียบร้อยครับ บ้านคนเลี้ยงแกะ เสร็จสิ้น ต่อไปก็เป็นบ้านของช่างหินครับทีนี้เอาบนบกให้ครบก่อน ในส่วนของบ้านช่างหินนะครับ ผมก็จะใช้วัตถุดิบเดียวกันกับการสร้างโบสถ์เลย นั่นก็คืออิฐกับบล็อกไม้ spruce ครับ ซึ่งการที่ผมใช้บล็อกอิฐในการสร้างบ้านมันก็ส่งผลให้ผมไม่สามารถยกบ้านให้สูงได้ครับ เดี๋ยวมันน่าเกลียดเกิน ตัวบ้านก็จะเป็นบ้านทรงยาวคล้ายๆกับบ้านคนขายเนื้อแล้วก็บ้านคนเลี้ยงแกะครับ คือพื้นที่ที่เหลือในการสร้างบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวครับ ผมเลยอยากจะใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่าที่สุด และยังไม่พอครับ ผมก็ได้ทำการสร้างพื้นที่สำหรับการทำอาชีพเป็นพิเศษให้ด้วย ปกติมันจะอยู่ในบ้านนะ แต่นี่คือผมทำยืดออกมานอกบ้านเลย บอกเลยว่าช่างหินสำหรับ biome swamp นั้นค่อนข้างที่จะพิเศษเลยครับ ในส่วนของหลังคาบ้านนี่เป็นส่วนที่ซีเรียสที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยครับ คือบ้านมันค่อนข้างพิเศษอยู่พอสมควรครับ ถ้าทำแบบธรรมดามันจะดูน่าเกลียดไปเลย แต่ก็ต้องเคารพกฎของ swamp ด้วยครับ หลังคามันต้องหนา เพราะฉะนั้นผมเลยทำหลังคาบ้านโดยใช้บล็อกเต็มแล้วก็บล็อก stair ผสมกันครับ และเท่านั้นยังไม่พอ ผมก็ได้เอาใบไม้มาตกแต่งด้วยครับ ให้บริเวณรอบๆบ้านมันดูสดชื่นมากขึ้น และอย่าลืมใส่รั้วครับผม ให้บ้านมันดูแข็งแรงเข้าไปอีก โอเค เรียบร้อย บ้าน stonemason ก็ประมาณนี้นะ คือบ้านช่างหินนี่คือแบบรายได้ดีแหละ เพราะว่านี่มัน biome swamp แล้ว คือหินมันก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว มันมีแต่แอ่งน้ำแล้วก็จระเข้ <laughs> โอเค นี่แหละครับ บ้าน stonemason อย่างหรูเลย อ่ะ ไปหลังต่อไปดีกว่าครับ มาเพิ่งซัด M100 มาเมื่อกี้ ร่าเริงแล้ว โอเค นี่จะเป็นบ้านหลังแรกที่ผมสร้างบ้านให้ติดกับหนองน้ำเป็นพิเศษครับ ซึ่งนั่นก็คือบ้านอาชีพช่างหนังนั่นเองครับ วัตถุดิบหลักๆที่ผมใช้ในการสร้างก็จะเป็นไม้ spruce แล้วก็ spruce plank เป็นหลัก คือตามมโนจินตนาของผมเนี่ยคือบ้านอาชีพช่างหนังเนี่ยมันควรจะทึบๆครับ แถมมันดูเสริมความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วย ส่วนลักษณะของตัวบ้านนั้นก็จะเป็นบ้านที่ถูกยื่นออกไปเป็นทรงยาวทางด้านข้างครับผม บริเวณตัวฐานนั้นติดกับพื้นที่หนองน้ำ อาจจะสงสัยนะครับว่าทรงยาวอีกแล้วเหรอ คือทรงนี้มันสวยดีครับ แล้วผมก็ชอบด้วย ก็เลยทำแบบนี้เยอะๆ อีกอย่างมันก็ทำให้ตัวบ้านดูไม่อึดอัดจนเกินไปด้วย ส่วนบริเวณหลังคาก็เป็นหลังคาแบบหนาครับ แล้วก็ประดับด้วยไม้โอ๊กนิดนึง บริเวณตรงขอบหลังคาให้มันมี texture มากขึ้น และในส่วนโซนทำอาชีพของชาวบ้านผมก็จะทำไว้อยู่ด้านนอกครับ ให้บ้านหลังนี้มันดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น แล้วก็ติดป้ายแบนเนอร์สีน้ำตาลตรง shop ทำอาชีพ ให้มันดูสวยงาม โอเค เรียบร้อยครับ บ้านอาชีพช่างหนัง เสร็จ โอเค ไปหลังต่อไปก็คือบ้านอาชีพชาวประมง ว่าแต่บ้านชาวประมงจะเอาไว้ไหนดีวะเนี่ย ถ้าดูจากแผนที่แล้วตรงนี้ก็คือติดหนองน้ำอยู่ ถ้าชาวประมงก็ต้องติดอยู่ตรงแม่น้ำเลย ชาวประมงกับแหล่งน้ำนี่เป็นของคู่กันครับ ในส่วนการออกแบบนะครับผมสำหรับผมแล้วมันเป็นการชิมลางครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะออกแบบบ้านที่มันอยู่กลางแม่น้ำหนองน้ำยังไง ผมเลยเริ่มจากการทำบ้านหลังเล็กๆก่อนครับ ส่วนวัตถุดิบที่ใช้นั้นไม้ส่วนใหญ่ที่เอามาก็เป็นไม้สปรูซและเสริมด้วยจุดชมวิวแม่น้ำต่อยื่นออกมาจากข้างบ้าน คือมันอาจจะมีชื่อเรียกของมันแหละครับ แต่ว่าผม ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่าจุดชมวิวแทน จะเรียกดาดฟ้าก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ชั้นหนึ่ง เอ๊ะ หรือว่ามันเรียกว่าดาดล่างกันนะ ใครรู้คอมเมนต์ที ส่วนหลังคาก็ยังเป็นหลังคาแบบหนาเหมือนเดิมครับ ทำจากไม้ spruce plank เป็นหลัก แล้วก็ไฮไลท์ขอบหลังคาด้วยไม้ oak plank ตามด้วยเสริมรั้วให้บ้านมันดูแข็งแรงขึ้น โอเค เรียบร้อยครับ บ้านชาวประมง เสร็จสิ้น ต่อไปก็อีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเวอร์ชันหน้ามันจะเป็นชาวบ้านที่เป็นที่ต้องการสุดๆครับ ก็คือชาวบ้านอาชีพบรรลักษ์ของ biome Swamp เพราะว่าในเวอร์ชันหน้านั้น Enchant ที่ชื่อว่า Mending นี่คือมันจะสามารถหาได้จากชาวบ้านที่ใส่ชุดของ biome Swamp เท่านั้นที่เป็นอาชีพบรรลักษ์ นั่นแหละจะหาได้แค่เฉพาะตัวนั้น ก็คือ Enchant Mending มันจะหายากมากขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย โอเค มาเริ่มกันเลย ในส่วนหลังถัดมานะครับผมถ้าบอกว่าเป็นบ้านมันก็คงจะไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่ครับ เรียกว่าห้องสมุดดีกว่า มันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมสร้างห้องสมุดในพื้นที่หนองน้ำโดยตรงเลย ในชีวิตจริงอย่าหาทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหนังสือชื้นแล้วขึ้นราหมด ในส่วนของการออกแบบนะครับผมในเมื่อมันไม่ใช่บ้าน มันก็เลยต้องทำแบบพิเศษนะครับ นั่นก็คือแทนที่จะเป็นบ้าน แต่มันจะเป็นกระท่อมแทน ซึ่งมันจะมีความกว้างมากกว่าหลังอื่นเป็นอย่างมาก แต่ในระหว่างการสร้างผมก็ได้พบกับเพื่อนเก่าที่ What โอ้โห นี่แกกล้ามากนะ ขึ้นไปอยู่บนโบสถ์หมู่บ้านยังสร้างไม่เสร็จ มันบุกหมู่บ้านแล้ว ไอ้บ้า ไม่มีใครหรอกที่นี่ ชาวบ้านสักคนก็ไม่มี มาทำไม ฮะ ไม่ต้องมามองเลย เฮ้ยไรวะกองโจรมาบุกหมู่บ้าน ถ้ามาซื้อบ้านก็ว่าไปอย่าง นี่การจะมาฆ่าอย่างเดียว โอเค กลับเข้าสู่การสร้างกันต่อ ในส่วนวัตถุดิบที่ใช้มันก็อันเดิมๆแหละครับ ไม่ไม้ spruce ก็ไม้โอ๊ก ไม่เกิน2ไม้นี่หรอกครับที่ผมใช้ ในส่วนของหลังคาบ้านนั้นก็จะใช้เป็นบล็อก slab ครับ ผมออกแบบมันให้มีลักษณะคล้ายๆกับหลังคาของกระท่อม จากนั้นก็เอารั้วมาแปะๆนิดหน่อยครับ ให้บ้านมันดูแข็งแรงขึ้น โอเคครับ เรียบร้อย บ้านอาชีพบรรลักษ์เสร็จ ต่อไปก็เป็นบ้านที่แบบเป็นบ้านเฉยๆอ่ะ ไม่ได้มีอาชีพเจาะจงอะไรเป็นพิเศษ สร้างแบบฟรีสไตล์ผมสัก2หลังแล้วกัน มาเริ่มที่หลังแรกกันนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นบ้านที่จะว่าธรรมดามันก็ใช่อ่ะนะ แต่ว่ารอบนี้มันจะเป็นบ้านทรงยาวครับ ขั้นตอนการทำมันก็เลยดูยุ่งยากขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับปวดหัวมาก รวมๆแล้วก็คือเป็นบ้านที่อยู่ในเกณฑ์โอเคครับ เหมาะสำหรับชาวบ้านทั่วไป ถัดมาหลังที่2กันนะครับผม ซึ่งรอบนี้มันจะเป็นบ้านที่มีทั้งความยาวแล้วก็ความสูงมากกว่าบ้านธรรมดาขึ้นมานิดนึง คือมันนิดนึงจริงๆครับผม แค่บล็อกเดียวเองอะซึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้ที่สามารถสังเกตได้เลยก็คือวัตถุดิบที่เอามาใช้ในการทำเสาครับ นั่นก็คือไม้ของต้นแมนโกรฟ คือที่ใช้ไม้นี้เพราะว่าไม้โอ๊กหมดแล้วครับ ผมก็เลยแอบไปตัดเอาแถวนั้น พอดีมันเหลือเยอะครับ ผมก็เลยเอามาทำไฮไลท์ตรงหลังคาบ้านด้วย พอสร้างเสร็จดูรวมๆแล้วก็มันดูเหมือนบ้านจีนจังฮะ คิดไปเองหรือเปล่านะ ทีนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบ้านใน biome Swamp ทีนี้ก็ใส่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตกแต่งรอบหมู่บ้านดีกว่า ตกแต่งรอบหมู่บ้านนี่ก็ต้องมีรั้วเป็นจำนวนมากอีก โอ้โห เยอะ โอเค มา เดี๋ยวไปไล่ใส่บล็อกอาชีพให้บ้านแต่ละหลังก่อน แล้วก็ตกแต่งหมู่บ้าน บล็อกอาชีพแรกก็ จุดแรกก็ตั้งตรงนี้กัน เฮ้ย เดี๋ยวต้องทำเพิ่มหน่อย farmer มันก็ต้องอยู่ใกล้ฟาร์มข้าว ฮึบ ตึ๊บตึ๊บ ปั๊บ ต่อไปก็บ้านหลังนั้นเนาะ ก็จะเป็นบ้านของ Stone Mason ก็ต้องใช้เจ้า Stone Cutter โอเค เอามาอยู่ Stone Cutter โดยเฉพาะ ไม่ใช่อาชีพ Armorer นะ บ้านช่างหินตรงนี้ พอดีผมทำมาใหญ่เกินหน่อย โอเค ช่างหินก็ตรงนี้กัน แล้วก็ฟึบ แล้วก็บล็อกที่3ก็ตั้งตรงนี้กัน ปึ๊บ เนี่ยแหละ ว่าแต่นี่บ้านอะไรวะ บ้าน shepherd โอเค บ้าน shepherd ก็ต้องใช้บล็อก loom เนาะ บล็อกที่เอาไว้ทำอาชีพ shepherd เอาไว้ตรงนี้ 3 อัน ต่อไปก็เป็นบล็อก cauldron ก็จะเป็นบ้านของอาชีพช่างหนัง ก็ตั้งไว้ตรงนี้ ต้องอยู่ด้านนอก 3 อัน แล้วก็ brewing stand ก็คือจะอยู่ในโบสถ์ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็บล็อกบาเรลของชาวประมง มันก็จะอยู่กระจัดกระจายหน่อยนะ บล็อกบาเรลของชาวประมงมันก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ 1 2 โอเค ส่วนบล็อกที่3ก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค เอ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ บล็อกที่3ควรจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยแหละ ผมไม่อยากให้วิลเลเจอร์มันไปกองกันตรงนั้นเท่าไหร่ไง ก็เลยแบบเอาบล็อกที่3ไว้ตรงนั้นดีกว่า smoker เจอบ้านบรรลักษ์ก่อน <laughs> โอเค เข้าบ้านบรรลักษ์ก่อน โอเค ตรงนี้มันเป็นห้องสมุดใหญ่เนาะ คือพอดีผมยังไม่ได้เอาเจ้าชั้นหนังสือมาก็วางบล็อกอาชีพไปก่อน ก็ตรงนี้ 1 2 โอเค เหลือไว้1ครับ ก็เอาไว้เหลือของ biome jungle ที่อยู่ตรงนั้น โอเค แล้วก็ของ smoker เนาะ อาชีพคนขายเนื้อ ก็บ้านหลังนี้แหละ ก็เอาไว้ตรงนี้กัน ฮึบ 3 อัน เนี่ยแหละ เยี่ยม และส่วนต่อไปก็คือตกแต่งรอบๆเนาะ ก็ต้องมีการใส่ต้นไม้เพิ่มเติมไปด้วย เพราะว่าผมค่อนข้างตัดไปให้มันโล่งอยู่พอสมควรอยู่ อันนี้ก็ต้องมีต้นไม้ แล้วก็บล็อกผงกระดูก บล็อกผงกระดูกอยู่ไหนวะ แล้วก็ไอ้ข้าวก็ยังไม่ได้ปลูกเลย ปลูกข้าวไว้บางส่วนด้วย ให้มันโต ปึ๊บตึ๊บ โอเค เร่งให้มันโต ให้มันมีเมล็ดเยอะๆ อยากได้เมล็ดข้าวเฉยๆก็ไม่ใช่หรอก ตึ๊บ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  3 2 1 ซึบ ปลูกเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยให้วิลเลเจอร์มันมาเคลียร์ ตรงนี้ก็ฝากหน่อย <laughs> ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ได้เวลาปลูกต้นไม้เนาะ จะปลูกตรงไหนดี ตรงนี้กัน ฮึบ แล้วก็โซนตลาดขายของ โอเค ทำหน่อยกัน ซุ้มขายของ ฮึบ สีเหลืองแล้วก็สีม่วง นี่แหละ ซุ้มขายของ โอเค นี่ก็โซนที่2 โซนขายของ ปึ๊บ เนี่ยแหละ โอเค จะขายของอีกโซนหนึ่งดีไหมเนี่ย ไม่ดิ มันควรจะเป็นโซนๆไป แค่2จุดก็พอตรงนั้น ตรงนี้ก็คือจุดศูนย์กลางบ้าน ก็คือจะเป็นจุดที่วิลเลเจอร์มันจะมารวมตัวกัน ยังไงโซนตรงนั้นก็อาจจะมีคนผ่านมาบ้างแหละ โอเค บริเวณรอบๆก็ได้แล้ว ต่อไปทีนี้ก็คือวางรั้วล้อมรอบหมู่บ้านเอาไว้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้วิลเลเจอร์มันออกนอกคอกมากเกินไป โอเค ล้อมรั้วเสร็จแล้ว ทีนี้ก็รอให้มันเป็นตอนกลางคืนนะผม โอเค ระหว่างที่รอผมก็จะไปแลกโคมไฟมาก่อนแล้วกัน จะได้แบบปักให้มันแบบสว่างๆไปเลย แลกโคมไฟมาเยอะครับ แล้วก็ซ่อมขวานด้วย หลังจากนี้ขวานน่าจะได้ใช้เยอะเป็นพิเศษเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นบ้านไบโอม jungle ดูซิ ขอโคมไฟครับ เย้ โอเค เอามาเยอะเลย เอามา ผมไม่ craft เองครับ ซื้อเอาดีกว่า ของซื้อของขายผมโคมไฟ โอเค ไม่รับแลกต่อแล้ว ว่าแต่มารอบนี้ขอเอาอะไรกลับไปบ้างดีกว่า ขอเอากรอบรูปแล้วก็ชั้นหนังสือ เฮ้ยเดี๋ยว แลกชั้นหนังสือด้วย ขอแลกชั้นหนังสือด้วย โอเค เอาไปสัก ต้องเยอะ เยอะหน่อย 12 อัน เยี่ยม แล้วก็กรอบรูป ไอ้พวกนี้มันขายแบบวะ block room ไม่ขาย เอ้ยนี่ไง เอ้ยเจอละ ขายอยู่ โอเค เอามาสัก เอามาเยอะเลย 30 อัน อยากได้อะไรก็ซื้อครับ <laughs> ไม่ต้อง craft เอง โอเค มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันก็ธรรมชาติดี ทีนี้ก็รอจนกว่ามันจะมืดครับผม พอมืดเสร็จผมก็จะได้ทำระบบแสงสว่าง โอเค เดี๋ยวขอไปห้องสมุดก่อน แลกชั้นหนังสือมาแค่ 12 อัน ก็ใช้เต็มคาราเบลไปเลย อันนี้ก็วางไปครับ โอเค ชั้นหนังสือเหลือ 4 อันแล้ว 1 2 3 4 แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกรอบรูป ดูสิ มีรูปอะไรเจ๋งๆบ้าง รูปเจ๋งๆ ไม่มี ฮึบ ไม่มีรูปเจ๋งๆเหรอวะ ไซส์มันไม่พอดีฮะ ดี เนี่ยแหละ อย่างเงี้ยสิ เริ่มมืดแล้ว โอเค ได้เวลาจัดแสงสว่างครับผม ตึ๊บ ตึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อย สว่างทั่วถึง ทะลวงถึงหย่อมเย่า <laughs> ผมบอกเลยครับ หมู่บ้าน Swamp ที่นี่ปลอดภัยที่สุดในโลก โอเคครับ หมู่บ้านโซน Swamp เสร็จสิ้น เหลืออีกโซนหนึ่งครับ นั่นก็คือโซนของ biome jungle ตรงนั้น โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับหมู่บ้าน biome Swamp ผมบอกเลยว่า คือถ้าเป็นในเกมนะ มันดูดี แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือ อย่าหาทำนะ คุณไม่ควรไปอยู่ที่ biome Swamp เลย มีทั้งยุงและจระเข้ ไม่ควร และสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเลยครับ บาย เย่ ยังไม่จบ ตอนนี้เจ็บคอผมขอแยก part ไว้ก่อน